สวัสดีครับกิติครับโอ้โหวันนี้อยู่ในอำเภอมโนรมณ์จังหวัดชัยนาทครับครั้งแรกที่กิติมาจังหวัดชัยนาทครับมาโครงการรับสร้างบ้านของพี่ประสบโชคครับโอ้โหนี่พี่ประสบโชคนะครับอย่างโอ้โหข้างหลังผมเนี่ยคือทรงโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นหลังต่ำกับหลังสูงสองชั้นโอ้โหสุดยอดไปไม่เคยเห็นแบบนี้เลยครับสองชั้นนี่คือชั้นล่างก็ใช้ใช้ได้นะชั้นบนก็ใช้ได้แต่อย่างที่ไปถ่าย โมเดิร์นยกสูงเนี่ยคือชั้นเดียวแต่ยกสูงแต่นี่คือโมเดิร์นสองชั้น ไปดูด้านในดีกว่าสุดยอดจริงๆครับ ครับนี่คือบ้านทรงโมเดิร์นโดยฝีมือพี่ประสบโชคในจังหวัดชัยนาทครับครั้งแรกที่ กิติมาถ่ายที่นี่นี่เลยครับ โหลักษณะการทำบ้านนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ เขาซื้อแล้วนะท่านผู้ชมแต่ผมอยากให้ดูแล้วถ้าเกิดลูกค้าต้องการสั่งทำตามออเดอร์ได้บอกเอาแบบนี้แหละทรงโมเดิร์นแบบนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบได้ รูปแบบอาจจะเป็นเสาใหญ่ขึ้นหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างตัวไม้ได้อ่าผมสรุปให้ฟังนะครับผมอธิบายนิดหนึ่งครับบ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นสองชั้น ข้างล่างก็เป็นห้องจะทำเป็นห้องอะไรแล้วแต่เราไปสำรวจภายในข้างบนมีห้องนอนด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยแล้ว ซ้อนหนึ่งสอง สามชั้นนะสามชั้นแล้วก็ ข้างล่าง มีลูกกรงนะนี่คือชั้นบนชั้นล่างโอ้โหมีพนักพิงแล้วก็มีลูกกรงท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะ ส่วนหลังต่ำตัวนี้อยู่ชิดต่อเชื่อมติดกันเลย โมเดิร์นสามชั้นเหมือนกันเพราะปกติก็ทำสองชั้นแต่นี่ซ้อนขึ้นไปอีกหลังคาอีกชั้นหนึ่งฮะเห็นไหม ฝีมือการทำ คือพยายามดัดแปลงดัดแปลงทำออกแบบมา ไม่เหมือนคนอื่นนะฝีมือใช้ได้เลยครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะ ก็ตามซอกตามซอยนี่มุยมุกยื่นนี่นะมุยมุกยื่นเดี๋ยวพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถามน้องเขานะ อ่าอันนี้อาจจะติดหลังคานิดนึงหลังคาซุ้มที่ก็พี่เขาไว้จอดรถอ่ะไม่เป็นไรอย่าว่ากัน นะดูความสวยงามฮะดูความสวยงาม นี่ฮะทรงโมเดิร์นหลังใหญ่โอ้โหใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมเดินไม่ได้แล้วฮะเนี่ยมีกองกอง อ่ากอง <laughs> กองไม้วางอยู่นี่ไม่เป็นไรฮะดูไกลๆ นะลักษณะการทำทรงโมเดิร์นหลังนี้นะครับ ไม้เนี่ยเขาก็จะเข้ากรุอันนี้คือทรงห้องน้ำนี่เขาเป็นโครงเหล็กนะด้านในนะแต่เอาไม้ ทำไว้เป็นฝาบ้าน หลังคาตรงนี้อย่าว่านะอาจจะเป็นสังกะสีซึ่งเขาทำเป็นหลอกๆไว้ก่อนนะบ้านหลังนี้ดูอย่างนี้นะครับออเดอร์ไปแล้วครับท่านผู้ชมอยากได้ก็ต้องสั่งทำขึ้นมาใหม่ โอเคนะเนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้ขัด ลงสีไว้ก็ไปทำหน้างานเขาบอกว่าอย่างนั้นนะพี่ประสบโชคบอกว่าไปทำหน้างาน นะนี่ผมให้ดูนะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือผมมาถึงฝั่งฝั่งนี้แล้วฝั่งมุมด้านซ้ายแล้ว นี่ฮะเจอแล้วครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกับน้องอะไรเนี่ย
น้องเจนค่ะ
น้องเจนเป็นอะไรกับพี่ประสบโชค
เป็นน้องค่ะ
อ๋อเป็นน้องสาวพี่ประสบโชคนะครับนี่โอเคครับน้องเจน
ค่ะ
บ้านหลังนี้ทรง
เป็นทรงโมเดิร์นนะคะ
โมเดิร์นนะครับอ่าผมให้ดูบันไดก่อนท่านผู้ชมมีทั้งหมดห้าขั้นนะความสูงอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งเมตรเสาที่เราเห็นก็คือเสาหลอกใช่ไหมน้องเจน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลอกค่ะ
เสาหลอกโอ้โหในลักษณะการทำ
ลูกค้าเปลี่ยนได้ค่ะ
ลักษณะน้องเจน
ค่ะ
เราจะดูห้องไหนก่อนเพราะมันเยอะมากเนี่ย
อ้าวบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดเป็นสามสามส่วนนะคะ
สามส่วน
สามอ่าใช่ค่ะ อ่าจะเป็นห้องห้องห้องนอนค่ะ
ห้องนอนฝั่งนี้ก็ห้องนอนใช่ไหมน้องเจน
อันนี้เป็นห้องนอนก็ได้ใช่ค่ะ ลูกค้าจะเลือกเป็นห้องรับแขกก็ได้ แต่ตรงกลางก็จะเป็นห้องรับแขก
อ่า
แล้วก็จะเป็นห้องนอนบนล่างนะคะ
เบนล่างอ่าให้ดูระเบียงตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้ระเบียง
ใช่ ระเบียงตรงนี้จะกว้างจะกว้างนะคะที่สามเมตรสามคูณสามนะคะ
สามคูณสามนะท่านผู้ชมแล้วก็มีพนักพิงใช่ไหมน้องเจน
ใช่ค่ะ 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 ตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกลาย
โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมดูความพยายามของพี่ประสบโชคนะดูตาม
ที่นี่เราจะรับประกันอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นไม่มีไม้วัดนะคะ ส่วนมากลูกค้าที่มานะคะ จะสอบถามว่าที่นี่เป็นไม้วัดไหมแต่ไม่มีนะคะ
อ๋อ
เป็นไม้ที่จากบ้านเก่าแน่นอน
บ้านเก่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเก่าสำนักงานหรือว่าเป็นบ้านอ่า
ใช่ค่ะ คือเรารื้อบ้านเก่ามา
โรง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 เรียนอะไรแบบนี้นะน้องเจนนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับน้องเจนอ่ะเราจะเข้าห้องทางฝั่งไหนน้องเจนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมห้องนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
อ่าโอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้
เดี๋ยวไปที่ห้องแรกก่อนแล้วกันนะคะ
ประตูนะฮะท่านผู้ชมดูเป็นประตูปิดเปิดนะครับเล่นลูกฟักคล้ายๆแคปซูลยานะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฟักเป็นร่องนะฮะก็เรียกเฟี้ยม
ใช่ ใช่
อ่าเปิดสองบานนะฮะเปิดเลยน้องเจนโชว์ฝีมือของพี่ประสบโชคเลย
อ่า ได้ได้ค่ะ
วันนี้ผมขอโทษนะครับมาไม่เจอพี่ประสบโชคเดี๋ยววันหลัง
น่าจะกว้างอยู่ที่สามเมตรนะคะ ความลึกจะอยู่ที่อ่าห้าเมตรครึ่งอะค่ะ กว้างสามคูณ
ครับผมสามเมตรคูณห้าเมตรครึ่ง
ห้า ใช่ค่ะ
นะฮะลูกเล่นน้องเจนนี่กระจก
อ่า
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นกระจกนะคะ ห้องนี้ถ้าเปิดเนี่ยคือคือจะรับลมเลยค่ะ
ปิดเปิด
ใช่ค่ะ
อ่า
ลมจะเข้ามาก
โอเคครับแบบนี้ก็เรียกว่าบานวีโก้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บานวีโก้นะน้องเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วลูกเล่นโอ้โหนี่กระจกฝั่งนู้นคือมองมองไม่ไม่เห็นใช่ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันดับแรกจะจะแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่า งานที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเพิ่งจะเสร็จแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อ่าอ่า
อันนี้จะแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนนะคะ
ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นความละเอียดก็คือเราจะต้องมีการเก็บอีก
ครับผมเก็บอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านี่ดูฝาบ้านขวาห้องระหว่างห้องนะท่านผู้ชมดูนะไม่มีเจ้าไหนทำเหมือนพี่ประสบโชคเลยครับท่านผู้ชมอย่าว่านะครับนี่คือสไตล์ของพี่ประสบโชคจริงๆครับผมส่องข้างบนนะวิจารณ์เอาเองนะครับคุยเองคอมเมนต์ถามสอบถามได้อ่านี่การตีฝาบ้านก็เรียกตีแบบข้าบางใบเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝ้าเพดานนะน้องเจนนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับมีช่องอ่าช่องนี้ห้อง service ขึ้นไปใช้บริการเกิดปัญหาสายฟงสายไฟ เนี่ยก็เป็นหลุมสี่เหลี่ยม
ค่ะใช้เสือลำแพนใช่ค่ะ
อ่าสี่เหลี่ยมสองช่องและตรงกลางเขาใช้อะไรเขาเรียก
เสือลำแพน
เสื่อลำแพนครับท่านผู้ชมแต่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
เออลูกค้าบอกอยู่ไปสักสองปีสามปีฉันอยากทำเป็นไม้อ่ะ
คือลูกค้าอยากอยากจะคือทุกอย่างอะภาพเราทำมาเหมือนเป็นโมเดลให้ลูกค้าดูนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลงตรงส่วนไหนลูกค้าก็คือแจ้งเราได้
อ๋อ อ่า
แต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการติดตั้งอาจจะล่าช้าออกไปหน่อยแต่ถ้าลูกค้าเอาบ้านนะคะที่เราอะค่ะสร้างไว้เรียบร้อยแล้วก็คือก็ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนครึ่งอะค่ะก็เรียบร้อยนะคะในการติดตั้ง
อ่า อืมน้องเจนนี่คือห้องรับแขกนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับห้องที่สองน้องเจนอยากแนะนำประตูฟักเหมือนกันท่านผู้ชมบานใหญ่ก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบเซน
ใช่ ส่วนประตูนะคะเราจะทำเป็นโมเดลให้ลูกค้าดูแต่ถ้าลูกค้าต้องการจะเลือกลายหรือเปลี่ยนลายใหม่ลูกค้าแจ้งเราได้นะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับน้องเจนเข้าห้องเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ่าห้องนี้คือห้อง
อันนี้ก็คือ ห้องนอน
ห้องนอนขนาดใหญ่นะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากเลือกเป็นห้องรับแขกก็คือแล้วแต่ลูกค้ามันมันก็คงไม่สะดวกเพราะว่าประตูทางเข้ามันใช้ประตูทางเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นห้องนอนนะคะขนาดความกว้างของห้องนอนจะอยู่ที่สามเมตรนะคะความลึกจะอยู่ที่หกเมตรห้า หกเมตรหกเมตรห้าสิบนะคะ
อ่าผมเสริมจากน้องเจนนิดหนึ่งนะครับก็คือห้องนี้จริงๆสามเมตรแต่ว่าเขาทำมุกยื่นไปอีกห้าสิบเซนนะท่านผู้ชมตรงหน้าต่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นห้าสิบใช่
อ่าถือว่าดูแล้วกว้างขวาง
สามเมตรห้าสิบ ใช่ค่ะ
แล้วก็เล่นลวดลายเล่นมุมข้าวกรุปิดกรุเล่นกระจกสุดยอดจริงๆท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะมีการบิวนะคะห้องนี้นะคะก็คือว่าเราจะทำการ built-in นะคะให้กับลูกค้าใช่ไหมคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าลูกค้าจะเก็บตัวไหนกระจกจะใช้เป็นกระจกทึบหรือกระจกมืด
อ่า อ๋อนี่ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่อาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของหรือตู้อะไรหรือเป็นตู้โชว์ประมาณนี้ค่ะแต่ด้าน
ครับผมช่องนี้ก็คือ
แต่ช่องโน้นลูกค้าจะเลือกแบบใส่กระจกก็ได้หรือลูกค้าไม่เลือกจะใส่เป็นแค่หรือลูกค้าจะเลือกเป็นตู้เสื้อผ้าหรือเป็นอะไรลูกค้าต้องแจ้งเราก่อนแล้วก็เลยยังไม่ทำนะคะ
อ๋อแล้วช่องช่องนี้ก็คือวางที
วางทีวี
วางทีวีข้างล่างก็มีเก็บของได้ด้วย
ค่ะและ ของได้ด้วยถูกต้องค่ะ
ครับผมนี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งที่น้องเจนพามาให้ดูผมให้ดูรายละเอียดนะครับนี่คือลักษณะการทำก็อย่างที่ผมบอกการตีฝ้าเพดานก็ตีแบบสี่เหลี่ยมสองหลุมขนาดกลางๆไม่ลึกแต่ว่า
หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงกลางนี่ อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช้
อาจลูกค้าอาจจะตีปิดหรือเป็นเสือลำแพนก็ได้
เสือลำแพนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่คือลูกเล่นนะฮะที่เห็นโอเคครับน้องเจนเราไปดูห้องต่อไป
แล้วแต่ลูกค้า ใช่ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ อันนี้นะคะ
ห้องนี้คืออะไรห้องห้องนี้น้องจะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ
ห้องนอนนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ห้องนอนนะคะ
ประตูก็เป็นประตูแบบก็เรียกประตูแบบบางใบนะท่านผู้ชมเล่นลูกฟักสองสี่ลูกข้างล่างข้างบนก็คือตีแนวนอนเข้าบางใบแล้วก็เล่นลวดลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกบิดยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่ายังได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้จะประมาณนะคะตัวนี้ก็จะคือความกว้างนะคะความกว้างจะอยู่ประมาณสี่เมตร
สี่เมตร
ส่วนความลึกจะเท่ากันอ่าความลึกก็คือจะลึกกว่า
อ่า
เพราะว่าตัวนี้จะมีห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ครับผม
ในส่วนตรงนี้ก็คือ <laughs> ที่จะเปิดให้ดูไม่ได้ตรงนี้จะเป็นประตูห้องน้ำห้องน้ำจะกว้างก็คือสองเมตรเจ็ดสิบคูณเมตรหก
ห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างเท่าไหร่น้องเจน
สองสองเมตรเจ็ดสิบอะค่ะคูณเมตรหกสิบ
อ่า คุณไม่ดอกสิบนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งอันที่ข้างล่างเขาหนึ่งห้องน้ำแล้ว
ใช่ค่ะหนึ่งห้องน้ำ
โอเคครับนี่คือบรรยากาศภายในห้องครับท่านผู้ชมผมให้ดูอีกทีนะครับความพยายามของพี่ประสบโชค
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใช้ไม้ซี่เล็กพยายามซอยเล็กๆๆๆก็เล่นลวดลายอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูนะ
ใช่ค่ะ
เป็นการทำแบบฉีกแนวกว่าเจ้าอื่นในจังหวัดชัยนาทครับฝ้าเพดานน้องเจนเป็นไงฮะ
อ่าฝ้าเพดานตัวนี้นะคะจะไม่ได้ใช้เสือลำแพงจะเป็นไม้
อ่า เป็นไม้ข้าวบางใบเนาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมท่านผู้ชมอ่าให้ดูนะครับอาจจะเป็นมุมมืดนิดหนึ่งก็อย่าว่านะครับเพราะว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยไม่มีไฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แต่หน้าต่างก็คือนะคะเราสามารถที่จะใช้แบบร่วมกันกับห้องรับแขกได้
เลย โอ้โห อ๋อเปิดไปห้องรับแขกได้
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือหน้าต่างก็มีสองช่องเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเจนไปชั้นบนดีกว่า
ใช่ค่ะไปชั้นบนนะคะ
โอเคครับ
ห้องนี้จะหน้ากว้างอยู่ประมาณสี่เมตร
ครับผม
นะคะใช่ค่ะ
นี่น้องเจนนะเราผ่านตรงนี้นะ
ค่ะ
มีพนักพิงด้วยนะเป็นช่องๆไว้นะประมาณเมตรห้าสิบนะโอเคครับแล้วเบียงตัวนี้ที่เดินมาประมาณเมตรห้าสิบได้ไหมน้องเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะถึงค่ะ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะฮะแล้วเป็นร่องกว้างนะฮะไว้กวาดขยะลงไปช่วงล่าง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องเจนนี่คือขึ้นชั้นบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่ขั้นบันไดเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณสิบสามขั้น
อะ
ประมาณสิบสามขั้นค่ะ
สิบสามขั้นลงเลขคี่ตามโบราณนะฮะที่ก็ว่าแล้วก็มีราวจับบันไดทั้งสองฝั่งซ้ายขวา
ส่วนส่วนเสานี่ลูกค้าสามารถแยกที่จะเปลี่ยนได้นะคะเสาตรงระเบียงบันไดด้านข้าง
โอเคฮะท่านผู้ชมดูฮะฝ้าเพดานนะครับอ่าผมส่องพยายามส่องขึ้นไปข้างบนอาจจะดูมุมโอ้โหเนี่ยลูกเล่นนะคือ
ใช่ค่ะ ใช่
ความพิเศษคือพยายามเอาไม้ซี่เล็กมาเล่นนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าพื้น ก็อันนี้ก็ประมาณหน้าหน้าหน้าสี่หน้าสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะโอเคครับขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงหักมุมไปทางด้านขวา
ได้ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมดูบรรยากาศเอาเองนะครับผมก็ไม่ต้องบรรยายมากนี่คือชั้นสองแล้ว
ใช่ค่ะ
ประตูก็เป็นประตูบานฟักนะข้างล่างสองลูกข้างบนสองลูกยาวแล้วก็ตรงกลางแบบแนวนอนอีกหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ฟักครับก็มาถึงห้องนี้กว้างเท่าไหร่เนาะ
อ่าห้องนี้ก็จะหน้ากว้างนะคะเท่ากันกับข้างล่างนะคะก็คือหน้ากว้างสี่ค่ะความยาวก็อยู่ประมาณห้าเมตรห้าหกค่ะเพราะว่าจะรวมห้องน้ำด้วย
อีกทีนะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
อีกทีนะฮะหน้ากว้างลึกเท่าไหร่
หน้ากว้างประมาณสี่ค่ะลึกลึกลึกน่าจะประมาณสี่สี่เมตรกว่าๆถ้ารวมกับห้องน้ำด้วยก็จะประมาณหก
ก็ผมสรุปว่ากว้างสี่ลึกอ่า
สี่คูณสี่ประมาณนี้สี่คูณสี่เมตรห้าประมาณนี้ค่ะ
สี่คูณสี่นะฮะท่านผู้ชม ครับผม
อยู่ประมาณนี้
หน้าต่างเป็นยังไงอ่ะน้องเจน
หน้าหน้าต่างก็เป็นเหมือนเดิมหน้าต่างที่นี่จะใช้หน้าต่างแบบเดียวกันหมด
อ๋อเล่นด้วยกระจกหมดเลยนะเป็นรูปทรงยาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าณณวันที่ซื้อนะคะหน้าหน้าต่างพวกนี้ประตูพวกนี้ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนลายได้อันนี้ต้องแจ้งเรานะคะลูกค้าอาจจะใช้กระจกครึ่งหนึ่ง
ครับผม
หรือว่าเป็นเป็นมีขั้นนะคะกระจกไม่ใช้แบบทั้งบานอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้แต่ลูกค้าต้องแจ้ง
แจ้งได้นะฮะคือสั่งตามออเดอร์ได้นะน้องเจนแล้วก็มีประตูเปิดไปด้านหลังแต่เราไม่ถ่ายดีกว่านะเป็นระเบียง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะที่ที่ที่ยังทำไม่เสร็จนะคะเพราะว่าอ่าอย่างที่ทราบนะคะว่าไม้กับน้ำใช่ไหมคะมันจะไม่ใช่ของคู่กันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงระเบียงตรงนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องอะค่ะให้กับลูกค้า
อืม อ๋อปูกระเบื้องอ่า
ใช่ค่ะจะมามีการเทปูนยกมาแล้วคือครีมปูเป็นกระเบื้อง
อืมตรง
เพราะว่าด้านหน้ามันฝนมันจะสาดอยู่แล้วไงคะ
ตรงนั้นก็ประมาณอ่าสี่เมตรคูณอ่าหนึ่งเมตรยี่สิบได้นะระเบียงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับฝ้าเพดานก็เพื่อนๆก็ดูฮะลักษณะการทำตรงนี้ไม่ใช้ไม้ข้าวบางใบสองหลุมเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะไม่ลึกมากพอประมาณ ครับก็ถือว่าใช้ได้ฝีมือการทำของพี่ประสบโชคนะครับโอเคฮะนี่ห้องน้ำเปิดไม่ได้ล็อกอยู่
ใช่ค่ะคือคือบ้านหลังนี้ที่เราสร้างไว้ตามตามตามคอนเซ็ปต์ของเรานะคะก็คือว่าเป็นบ้านนะคะขนาดก็คือสามห้องนอนนะคะหนึ่งห้องรับแขกถูกไหมคะ
อืมอืม
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอ่าแล้วก็สองห้องน้ำนะคะเป็นลักษณะบ้านสองชั้นแต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการห้องน้ำคือเพิ่มอะค่ะก็คือสามารถที่จะแจ้งเราได้ก็คือจะมีการต่อเติมให้
อืมอืม อืม โอเค
ราคาแล้วแต่เราตกลงกัน
ครับผม
หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่คือบ้านของพี่ประสบโชคนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอมโนรมเนาะ
ใช่ค่ะอยู่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะ
และจังหวัด อ่ะสรุปบ้านหลังนี้อ่ะฟังหน่อย
ค่ะ อ่าบ้านบ้านหลังไหนคะ
บ้านหลัง บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
อ่าบ้านหลังนี้นะคะ
ทรงโมเดิร์น
ใช่ค่ะทรงโมเดิร์นใช่ค่ะสองชั้นนะคะมีทั้งหมดนะคะสามห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็สองห้องน้ำนะคะส่วนห้องน้ำนะคะลูกค้าสามารถที่จะให้เราต่อเติมหรือเพิ่มเติมได้ค่ะใช่ค่ะ
สองชั้น อ๋อใช่นะ
ค่ะ
แล้วหน้ากว้างเท่าไหร่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้นะคะหน้ากว้างนะคะคือรวมทั้งหมดเลยอยู่ประมาณสิบสามเมตรห้าสิบนะคะความลึกอยู่ที่ประมาณแปดนะคะถ้ารวมกับห้องน้ำด้วยใช่ค่ะ
ประมาณ สามเมตรห้าสิบลึก ประมาณมันแปดเมตร โอเคครับแล้วพี่ประสบโชคเนี่ยอยู่ในวงการมากี่ปีนะ
ประสบการณ์ของเรานะคะแต่ก่อนก็คือเราจะมีหน้าร้านนะคะทั้งหมดสามร้านนะคะแต่ก่อนเราจะเปิดร้านอยู่ที่สายสี่แล้วก็ในตัวจังหวัดนครปฐมนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเราย้ายมาอยู่ที่เดียว
อืม อืม เดี๋ยวมาอยู่ที่มโนรม
ใช่ มโนรมแต่ก่อนที่ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ผลิตตรงนั้นก็แค่หน้าร้านนะคะจะไม่มีการผลิต
อ๋อ โอครับ
ใช่ใช่ค่ะอยู่ในเปิดร้านมาทั้งหมดราวๆคร่าวๆก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปียี่สิบสามปีได้
ถ้าลูกค้าจะมามาอย่างไง
อ่าถ้าลูกค้าจะมานะคะก็คือร้านเรานะคะ
อืม
จะอยู่ที่อำเภอหางน้ำสาครแต่จะอยู่ในส่วนของติดสายเอเชียนะคะก็คือลูกค้ามุ่งหน้าไปทางภาคเหนือนะคะหรือไปทางจังหวัดนครประอ่านครสวรรค์
ครับผมมองมองซ้ายมือเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าสังเกตซ้ายมือห่างจากแยกหางน้ำสาครมาไม่เกินไม่เกินห้าร้อยเมตรค่ะ
ครับ
จะมีบ้านเรือนไทยตั้งอยู่ซ้ายมือใช่ค่ะ
ครับผมนี่คือบ้านของพี่ประสบโชค
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งอยู่ในจังหวัดชัยนาทซึ่งกิติก็ คือขับรถผ่านมาสองครั้งแล้วไม่ได้แวะคุยสักทีมาแล้วไม่เจอพี่ประสบโชควันนี้ได้โอกาสเจอกับน้องเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เข้ามาถ่ายทำให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกนะครับอย่าลืมนะครับบ้านหลังนี้คือออกแล้วนะดูอย่างนี้นะที่ลูกค้าออกแล้ว
ใช่ค่ะ อ่า อ๋อบ้านหลังนี้นะคะก็คือว่าหลังนี้นะคะเราขายไปแล้วอะค่ะใช่ค่ะมีเจ้าของแล้ว
ขายไปแล้วถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็สั่งทำได้
ก็ สั่งทำได้ค่ะ
โอเคครับจริงๆเรามีหลายรูปแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ลูกค้าเลือก
ใช่ค่ะพอดีคือช่างติดที่หน้างานหน่อยนิดนึงก็คือเราไม่ทันใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ ครับนี่คือรายละเอียดบ้านทรงโมเดิร์นสองชั้นโอ้โหขนาดพื้นที่กว้างใจสอยใหญ่มากราคาดูหน้าคลิปวิดีโอพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์พี่ประสบโชคหากต้องการจะสร้างบ้านก็อย่าลืมหาโทรหาพี่ประสบโชค
จริงๆได้ค่ะ
กิตติขอบคุณมากครับที่ชมคลิปวิดีโอจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยแชร์หน่อยให้ ลูกค้าได้รู้จักผลงานพี่ประสบโชคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอจนจบแล้วกิตติจะเอาแบบบ้านพี่ประสบโชคลงไว้ในช่อง channel ให้มากที่สุดให้เป็นทางเลือกนะครับส่วนรายละเอียดโทรหาพี่ประสบโชคครับวันนี้ผมกับน้องเจน
ค่ะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนน้องเจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ